ว่าโรคพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยเป็นโรคสำคัญในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีภาวะร้อนชื้นที่ เอื้อต่อการเติบโตของพวกเห็บกับหมัด นะครับแล้วก็ หลักๆเนี่ยเห็บเนี่ยจะเป็นพาหะของพยาธิเม็ดเลือดในหมา นะครับทีนี้พยาธิเม็ดเลือดคืออะไรพยาธิเม็ดเลือดเป็นโรคติดต่อทางเลือดอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าตัวเชื้อเนี่ยนะครับจะอาศัยอยู่ในตัวเห็บซึ่งเห็บได้รับมาจากไหนก็คือได้รับมาจากสัตว์ที่เป็นโรคนะครับก็คือมีเชื้อพยาธิเม็ดเลือดวิ่งในกระแสเลือดตัวเห็บเขาก็ไปดูดเลือดขึ้นมานะครับแล้วก็เชื้อมาเจริญเติบโตในตัวเห็บนะครับแล้วพอเขาไปกัดสุนัขตัวอื่นเนี่ยนอกจากเขาดูดเลือดแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยเชื้อพยาธิเม็ดเลือดแถมไปด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
สัตว์ตัวนั้นเกิดอ่อนแอขึ้นมาเชื้อมันสามารถเจริญจนแบบว่าแพร่กระจายไปได้ร่างกายสู้ไม่ไหวเนี่ยมันก็จะเกิดโรคขึ้นมาให้เราเห็น นะครับ ซึ่งเจ้าของก็จะได้ยินคุณหมอบอกใช้คำอธิบายว่าโรคพยาธิเม็ดเลือดหรือว่าบางท่านก็เรียกว่าโรคไข้เห็บ นะครับซึ่งอาการหลักๆที่เจ้าของมักจะเห็นก็คือสุนัขเนี่ยมักจะมีไข้นะครับถ้าเกิดว่าเปิดเหงือกดูนะครับก็จะเห็นว่าบางตัวมีลักษณะของสีเหงือกที่ซีดลง นะครับเนื่องจากว่าตัวพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยไปทำให้เม็ดเลือดแดงในร่างกายเนี่ย เกิดการแตกเสียหายนะครับหรือว่าไปกดตัวไขกระดูกให้ไม่เกิดการสร้างเม็ดเลือดนะครับซึ่งโรคพวกนี้บางครั้ง
ค่ะ
สัตว์บางตัวเนี่ยแข็งแรงจนที่เรียกว่าสู้กับเชื้อจนแบบว่าพ้นระยะติดเชื้อฉับพลันไปได้แต่ว่าตัวเชื้อเนี่ยไม่ได้ถูกเคลียร์ไปจากร่างกายสัตว์ก็เข้าไปสู่ภาวะแบบว่า ติดเชื้อเรื้อรังซึ่งพวกนี้ค่อนข้างอันตรายมากเพราะว่าการติดเชื้อเรื้อรังเนี่ยจะทำให้สัตว์เหล่านั้นนะครับไขกระดูกเนี่ยฝ่อแล้วก็ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดได้ในระยะยาวซึ่งตัวไหนที่เป็นระยะเรื้อรังแล้วเนี่ยการพยากรณ์โรคเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะครับรักษาค่อนข้างยากแล้วก็ต้องพึ่งการถ่ายเลือดเยอะซึ่งก็เรียกว่า
อืม
มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนั่นแหละครับ ดังนั้นจะเห็นว่าแทนที่เราจะปล่อยให้มันเรื้อรังไปเป็นแบบว่ายาวอย่างนั้นนะครับเราก็ป้องกันตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะดีกว่าประหยัดกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะก็อันนี้คือถามเผื่อสำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยง หมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อะทำไมเหรอก็แค่เห็บหมัดอะไรอย่างเงี้ยพอดีเห็นหมอแมนพูดถึงเรื่องพยาธิเม็ดเลือดเราก็เลยอยากให้เล่าให้ฟังให้เขาระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็
อืม
Deemmi. Be with you wherever you are.